สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทีวีอีสานรวมใจสู้ภัยโควิด -19 กลับมาพบกับผมภานุพงษ์ชัยนาพันธ์ทางสถานีโทรทัศน์ NBT 11 ทีวีอีสานหมายเลข 11 กันเช่นเคยนะครับ ในช่วงของการแพร่ระบาดโคโรนาไวรัส 2019 หรือโควิด -19 หนึ่งธุรกิจที่โดดเด่นและเติบโตเป็นอย่างมากนั่นก็คือ ธุรกิจการขนส่งสินค้าหรือว่า Express นั่นเองครับ ที่นี่จังหวัดขอนแก่นเป็นหมุดหมายสำคัญของการแข่งขันที่เข้มข้น ผู้ประกอบการแต่ละคนงัดเอากลเม็ดเด็ดพราย แล้วก็เคล็ดลับในการดึงใจผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นตลาดกลุ่มแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ ให้หันมาสนใจการส่งสินค้าและบริการกันมากยิ่งขึ้น ที่นี่ Best Express เป็นอีกหนึ่งบริการที่วันนี้จะตอบโจทย์ของผู้ใช้บริการในช่วงวิกฤตโควิดอย่างไร ติดตามพร้อมกันในรายการของเราวันนี้ครับ คนที่ต้องขนส่งสินค้าบริการต่างๆ เชื่อมโยงระหว่างจังหวัดต่อจังหวัด เมืองต่อเมืองเดินทางไปเจอกันไม่ได้ วันนี้ธุรกิจนี้เติบโตมากน้อยแค่ไหน และในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาพวกเขาต้องฝ่าฟัน รวมไปถึงมีกรรมวิธีมีวิธีการอย่างไร ในการที่จะพาธุรกิจนี้ให้รอดจากวิกฤตภัยโควิด -19 ครั้งนี้ วันนี้อยู่กับแขกรับเชิญของเราเป็นผู้บริหารจาก Best Express สาขามหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นนะฮะ อยู่กับคุณวรุณพงษ์สุธีถาวรและคุณรุจิรดาสันติวิวัฒนพงศ์ครับ สวัสดีสองท่านครับ วันนี้มารบกวนกันถึงที่เลยนะฮะ เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ที่มาจับธุรกิจนี้ ตอนแรกๆที่เริ่มทำต้องถามก่อนว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกธุรกิจแบบนี้
ก็ด้วยความที่เรามองเห็นเนาะว่าในธุรกิจยุคปัจจุบันเนี่ย มันมีการพึ่งพาเขาเรียกว่าอะไรเป็นธุรกิจในเชิงของ อีคอมเมิร์ซมากขึ้นนะฮะแล้วก็
อืม
เรื่องปัจจุบัน การขนส่งภายในประเทศไทยของเราอ่ะมีความเติบโตที่สูงมากขึ้น
ครับ
พอเมื่อ Best Express เนี่ยซึ่งถือว่าเป็น น้องใหม่ในสายธุรกิจนี้เนาะเพราะ
อืม ถือเป็นตัวเลือกแล้วกันเป็นตัวเลือกใหม่ในธุรกิจ Express ของประเทศไทย
ครับผมใช่ ครับผมใช่ครับพอเราเห็นทางตัว Best Express เนี่ยเพิ่งเข้ามาซึ่ง ตอนนี้ก็เพิ่งเข้ามาได้แค่ปีเดียวเราก็เลยเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ลองมาจับธุรกิจตัวนี้ดูฮะเพื่ออยู่ในตลาด
ครับ อืม ครับ พอเราพูดถึงธุรกิจ Express เนี่ยกระบวนการขั้นตอนมันมีกระบวนการที่ต้องให้บริการลูกค้าลำดับขั้นตอนความยุ่งยากมันมากไหมฮะ
ก็จริงๆลำดับขั้นตอนอ่ะมันเยอะ
อืม เยอะ
เยอะเยอะกว่าที่คนข้างนอกจะคิดใช่
กว่าจะพาของไปถึงมือคนรับใช่ไหมฮะอืม
ใช่ค่ะ คือของอ่ะจะมา drop อยู่ที่เรา
ครับ
แล้วเราก็ต้องเอาไปไว้ที่ hub
อืม
จะมี hub เป็นตามจุดต่างๆตามภาคต่างๆใช่ค่ะเป็นศูนย์รวมของทุกทุกจังหวัด
ครับมันจะเป็นศูนย์รวม ครับ อืม
เสร็จปุ๊บก็จะมีรถตามจังหวัดมารับเพื่อที่จะไป
ครับ อืม
drop ไว้อีกของจังหวัดของตัวเอง
สองรอบไปแล้วฮะ
ใช่ค่ะหมายถึงว่ากระจายออกไป
ก็คือจากเราไปที่หับแล้วก็แต่ละหับ
hub ก็จะคัดแยกกระจายออกไปให้ลูกค้าใช่
คัดแยกประเภทต่างๆ ในปลายทางต่างๆครับผม
ใช่ พอไปถึงปลายทางปุ๊บปลายทางเขาก็จะคัดแยกส่งต่อไปให้ลูกค้าอีกทีหนึ่ง
ครับผมโอ้โหจะต้องทิ้งระยะ นานช้าแค่ไหนฮะ
ก็จริงๆแล้วมันจะเป็น1 ถึง 2 วันไม่ให้เกินนี้
ไม่ให้เกินนี้
ค่ะ 1 ถึง 2 ถึง
ครับผม
3 วัน
เราเริ่มธุรกิจกันมาระยะเวลานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็นับตั้งแต่เริ่มตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่ 6 แล้วครับ
เดือนที่6
แต่ว่าในตัวของบริษัท Best Express เองเนี่ยก่อตั้งนับจนถึงตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณ
อืม
1 ปีแล้วครับ
ปีเต็มก็ถือว่าเป็นน้องใหม่
ซึ่งก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ครับผมใช่
จริงๆในวงการนี้เลยตลอด6เดือนที่จับธุรกิจนี้มามองเห็นโอกาสอะไรบ้างครับอะตอม
ใช่ ก็จริงๆโอกาสมันเยอะมากเพราะว่าสมัยนี้
อืม
New Normal เนาะคนก็ไม่ออกจากบ้านคนก็ซื้อขายออนไลน์กันเยอะเราก็คิดว่าตรงนี้แหละที่จะทำให้เราอะเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นเพราะว่าเราอะเป็นขนส่งใครก็มองหาขนส่งใครก็เรียกหาขนส่ง
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะคนออกจากบ้านไปส่งของให้กันไม่ได้
ใช่ค่ะ
แน่นอนฮะในผลดีมันก็ต้องมีเสียงสะท้อนลูกค้าสะท้อนในธุรกิจนี้ในบางตัวบางกิจการค่อนข้างจะเป็นแง่ลบถึงเรื่องของสินค้าชำรุดบ้างระยะเวลาในการส่งล่าช้าจนไปถึงขั้นว่า worst case เลยก็คือของหายเราอุดช่องว่างตรงนี้ยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้ว Best Express เนี่ยจะมีข้อดีตรงหนึ่งก็คือเราสามารถติดตามพัสดุให้ลูกค้าได้ละเอียดกว่า
ครับ อืม
เช่นส่งวันนี้พรุ่งนี้เช้าเราสามารถเช็คในระบบได้เลยว่าของมันไปถึงไหนเราโทรตามไปได้เลยว่าพี่ทำไมมันช้าช้าตรงไหนคือเรา
อืม เส้นทางที่ของจะไปอยู่มันมีไลน์ไทม์ไลน์ที่เราไปเช็คดูได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่คือเราเจาะลึกไปได้กว่านั้นคือเราที่เป็นผู้ประกอบการเองอะ จะเห็นก่อนลูกค้าก่อนที่ลูกค้าเขาจะโทรมาตาม
อืม อ๋อครับ
เราเช็คให้เขาเรียบร้อยแล้วว่ามันเป็นแบบนี้เหมือนพอเขาโทรมาถามเรามีคำตอบ
อืม อืม
คือบางทีของมันอาจจะเสียหายจริงแต่เรามีคำตอบให้เขาเรารับผิดชอบให้เขาไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ครับ อืม
เขารู้แล้วเขาก็จะ เบาใจกว่าแบบมารอคำตอบหรือติดต่อยากเขาก็จะรู้สึกหงุดหงิดแบบนั้นนะ
อืม อืม
เป็นระบบหลังบ้านของเราอะฮะในการ
อ๋อ
ติดตามพัสดุให้ลูกค้าแล้วก็เช็คพัสดุในกรณีที่ถ้าเกิดความเสียหายเนี่ยเราจะสามารถรู้ได้อย่างทันทีเลยว่าพัสดุมันตกหล่นที่ไหนหรือว่าเสียหายเพราะอะไร
ครับ ถ้าจะพูดถึงธุรกิจ Express ในบ้านเราต้องบอกเลยครับว่า ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดแล้วมันมีการแข่งขันทั้งแบรนด์ที่เคยมีอยู่แล้วรวมไปถึงแบรนด์ที่คนก็คุ้นชินพอเราพูดถึง Best Express จุดเด่นของ Best Express คืออะไร
ก็คือการส่ง next day
อืม
แล้วก็ เป็น
next day ก็คือวันต่อไปคุณจะได้ของ
ใช่ค่ะวันต่อมา
วัน
ค่ะ
ครับ
ในบางพื้นที่
ครับ
ค่ะแล้วก็ค่าส่งในภาคอีสานหรือภาคเดียวกันตามจังหวัดต่างๆ
ครับ
จะถูก
อ๋อหนึ่งก็คือ next day วันต่อมาจะมีการบริการขนส่งในวันต่อมาแล้วก็ค่าส่งจะประหยัดกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นการเก็บปลายทางที่ได้เงินเร็วกว่าภายใน1วันหลังจากลูกค้าได้รับของ
ครับ อ๋อ ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็ระบบหลังบ้านที่ว่าเราตามพัสดุให้ลูกค้าได้ใช่
อืม อย่างที่บอกไป ว่าเราตามได้ว่าของอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็รับประกันในเรื่องของความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างเส้นทางการส่งนี้ด้วยใช่ไหมครับตลาดถือว่าในขอนแก่นแข่งขันเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ ใช่
ตลาดในขอนแก่นตอนนี้ถือว่า มีการแข่งขันสูงมากครับเพราะว่าด้วยความที่ขอนแก่นเป็นเมืองใหญ่อะฮะแล้วก็ทำให้
ครับ อืม
เจ้าตลาดทางเรื่องธุรกิจด้านเนี้ยเจ้าเดิมเนี่ยคือเขามีเจ้าตลาดอยู่แล้วซึ่งเป็นที่
อืม มีพื้นที่ของเขาอยู่ครับ
ครับผมซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายอยู่แล้ว
ครับ
แล้วพอด้วยความที่เรามาเป็นน้องใหม่เนี่ย พอเราเข้ามาใหม่เราก็เลยต้องสร้างความแตกต่างอย่างเช่นในการให้การบริการลูกค้าที่เข้าถึงมากขึ้นฮะ
อืมการเข้าถึงลูกค้านี่สำคัญเพราะว่ายุคแห่งทางเลือกเนาะเราบอกว่าผู้บริโภคนี่มีทางเลือกมากกว่า10แล้วนะหรือเกินกว่านั้นเราจะทำให้เขาตัดสินใจหอบของมาที่เรายังไง
ก็จริงๆแล้วอ่ะการแข่งขันมันสูงมากเราก็มีการคือไม่ว่าจะเป็นราคาหรือความเร็วอะไรเงี้ยมันแข่งกันอยู่แล้วเราก็เลยเน้นไปตรงที่บริการ
ครับ อืม ครับ เน้น service
service เขา
ครับ
เราไปรับเขาถึงบ้าน
ไปรับถึงบ้าน
ใช่ค่ะไปรับเขาถึงบ้านหรือมีอะไรอ่ะเรา
เออ
service หมดมีปัญหาตรงไหนบอกเราแก้ไขให้
ครับ ครับ
หรือแบบบางอันมันจะมีข้อจำกัดของมันอยู่แต่เราก็เหมือนเต็มที่ทำให้แล้วก็มีการเคลมการมีปัญหาสินค้าเลยแล้วเราบอกก่อนเขาจะได้แก้ไขทันเช่นพวกพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเขาไม่ได้ติดอะไรมาก
เออ ครับ ครับ อืม
แต่เราจะบอกว่าพี่ชิ้นนี้มีปัญหาส่งมาใหม่ไหม
อืม
อีกรอบนึงลูกค้าจะได้รับทันใช่ค่ะ
recheck ให้เขาก่อนอ๋อครับ
เหมือนถ้าเกิดเขาได้รับก่อนหน้านั้นสินค้าที่มีปัญหาตีกลับมาก็ไม่เป็นอะไรเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหามาก
อืม อืม
อะไรแบบนั้นนะคะ
ทั้งฝ่ายลูกค้าเองผู้ใช้บริการและตัวผู้ให้บริการด้วย
ครับ มันจะมีความยืดหยุ่นนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยการติดต่อเราสามารถติดต่อได้กับสาขาของเราโดยตรงเลยซึ่ง
ครับ อ๋อครับ ไม่ต้องไปที่หับ
ครับไม่ต้องไปผ่านหรือเช่นไม่ต้องไปผ่านกับ
ส่วนกลาง
call center อย่างนี้ครับใช่
อ้อๆ
อันนี้ก็คือติดต่อ
ใช่
อืม
กับพวกเราได้โดยตรง
ครับบริการไป
เราก็ประสานงานต่อ
ประสานต่อเลยสนใจตรงนี้ฮะไปรับของถึงที่ Budget มันเพิ่มไหมฮะในต้นทุนการผลิต
Budget เพิ่มค่ะแต่เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายกับลูกค้านะคะ
โอ้
ก็คือเป็น service ของเราเอง
ครับ
ค่ะ
ไกลใกล้แค่ไหนฮะที่จะไปรับ
ในพื้นที่อำเภอเมือง
บริการรับมาแล้วก็มาทำ
ใช่ค่ะ
กระบวนการต่างๆให้ครับผมตลอดเวลาที่ดำเนินธุรกิจนี้มา6เดือน สดใสมากน้อยแค่ไหนครับแนวโน้ม
ก็จริงๆแนวโน้มมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่
ครับ
ในบางช่วงอะค่ะ
อืม
อย่างว่าธุรกิจขนส่งในการแข่งขันมันเยอะบางช่วงก็จะมี
ครับ
เยอะบ้างน้อยบ้างแต่ก็คือดีเป็นกราฟที่สูงขึ้นเรื่อย
ครับ Market Share ยังแชร์มาทางเราอยู่
ๆใช่ค่ะ
ครับผมช่วงโควิดคงจะต้องไม่ถามคำถามนี้ไม่ได้แล้วนะฮะคนอยู่บ้านเป็นวิกฤตหรือเป็นโอกาสของ Best Express ครับ
มันก็เป็นวิกฤตแหละครับแต่ว่าด้วยความที่เรามองว่าเป็นวิกฤตเนี่ยเราสามารถเพิ่มโอกาสในธุรกิจของเราได้
อืม จากคนออกจากบ้านไม่ได้เนาะแต่ยังต้องการของกินของใช้อยู่
ซึ่ง ซึ่งครับผมซึ่งถ้าโดยส่วนตัวเรามองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีกว่าธุรกิจทางด้านอื่นๆ
เออ ครับผมแล้วในช่วงที่ผ่านมาเราปรับตัวยังไง
ครับ
คนมีกำลังซื้อกำลังส่งกำลังจ่ายค่าบริการน้อยลงบางคนโดนหั่นเงินเดือนเหลือครึ่งหนึ่งบางคนต้องไปพึ่งประกันสังคมเรามีช่วงที่จะช่วยเหลือคนเหล่านั้นยังไงบ้างไหมครับ
คือจริงๆแล้วค่าขนส่งเนี่ย ถ้าในคือค่าขนส่งมันก็จะถูกอยู่แล้วเนาะของเราแต่เราอ่ะจะมีกล่อง
อืม
เพราะว่า ยอดขายช่วงโควิดอ่ะกล่องขายดีมาก
ครับ ขายกล่อง
ขายกล่องเพราะว่าเขาจะมาแพ็คของส่งใช่ไหมเราก็คิดราคาส่งให้เขา
อ๋อ ครับ อ๋อคิดราคากล่องที่เป็นราคาส่งให้เขา
ใช่ค่ะแพ็คฟรี
แพ็คฟรีอีกกล่องก็ถูกอีก
ค่ะ ค่ะไปรับเขาให้ฟรี
อ่า ไปรับอีก
หรือเขาจะเอามาวางไว้ เราเอามาวางไว้แล้ว
นี่แทบจะขายแทนแล้วนะฮะเหลืออย่างเดียว
ใช่ค่ะมันเป็นอย่างนั้นเลยคือเราทำให้ทุกอย่าง
เออ ครับ โอ้โห
ก็คือหมายถึงว่าประหยัดเวลาเขาสามารถประหยัดเงินได้ด้วยในเรื่องค่าใช้จ่าย
ครับ อืม
หรือใครที่มี volume มากๆก็มี
อืม ครับ
ส่วนลดหลังบ้านให้
คิดว่าธุรกิจนี้ในอีสานนะเอาเฉพาะอีสานมันจะโตไปได้มากน้อยแค่ไหนเพราะบางคนก็บอกว่าโอ้ยมันมาสุดทางของมันละรู้สึกยังไง
ยังไม่สุดค่ะเพราะตอมคิดว่าธุรกิจเนี้ยมันไม่มีวันจะตายไปจากตรงนี้เพราะว่ามีเมื่อคนอ่ะเข้ามาสู่ยุคออนไลน์มากขึ้น
ครับ
ตรงเนี้ยก็ยิ่งจะเติบโตไปมากขึ้นอีก
อืม
เหมือนกับเราเป็นตัวกลาง
คนสนใจอยากจะ ใช่ค่ะ
อืม
เชื่อม
คนสนใจอยากจะทำธุรกิจเนี่ย
ธุรกิจ
อืม
ยิ่งมากขึ้นไปอีก
ยิ่งมากขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะแต่มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าใครจะอยู่ได้นาน
อืม
มากกว่า
เช่นหน้ากากอนามัยเจลล้างมือช่วงหนึ่งส่งไม่ได้เลย
นี่ไงฮะ
อ่า
นี่
อันนี้ส่งได้
ส่งได้เหมือนเรา
ครับผม
service เขาแบบไม่ได้เป็นลูกค้า
ไม่ได้มองในทางธุรกิจอย่างเดียว
ใช่ค่ะเหมือนเขาพูดกับเราได้หมดเลยว่าพี่อันนี้ได้ไหมมันเป็นแบบนี้ดีไหมพี่ทำแบบนี้ดีไหม
ครับ ครับ
เราก็ฟังคำแนะนำ
อืม
ทำได้แล้วก็ทำทำไม่ได้ก็อธิบายไปตรงๆเขาก็เข้าใจ
อืม ครับ
แบบนั้น
ทำให้คนมากลับมาอีกครั้งยังไงฮะ
บริการลูกค้าเป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆเนี่ยเราจะทำให้มันเป็นปัญหาเรื่องเล็กให้หมดก็คือ
อืม
พอเจอปัญหาอะไรเราจะรับมาแล้วเราจะสามารถแก้ไขให้ลูกค้าได้ตลอดทำให้อย่างที่บอกว่าลูกค้าเขาเลยยังติดใจแล้วก็ยังวางใจที่จะใช้
อืม อืม อืม
บริการกับเรา
มองระยะทางต่อจากนี้ ของ Best Express ราชมงคลขอนแก่นยังไงฮะอาจารย์ครับ
เอาของมาวางไว้ที่ตอมเลย
ทั้งกระบวนการ
แค่นั้นเลย ใช่
cycle นี้เราจะดูแลให้คุณหมดเลย
ใช่ค่ะคุณมีหน้าที่ขายอย่างเดียวและส่งออเดอร์มาให้เรา
ครับ โอ้โหก็จะประหยัดแรงประหยัดเวลาประหยัดการบริหารจัดการแล้วก็ปลอดภัยมั่นใจได้ด้วยสั่งจาก
แบบนั้น ใช่ค่ะสะดวก ใช่
เขานี่
จีนเพื่อกลับมาขายในบ้านเรา
ครับ ใช่แต่ว่าตัว
ใช่
อ๋อ
เขาอยู่ต่างประเทศจะให้ส่งมาที่สาขาเราจะให้เราไปช่วย
แล้วเรากระจายให้ลูกค้าในประเทศให้เขา
ครับผมตามออเดอร์ของเขา
ใช่ แบบคือเหมือนเขาอยู่เมืองนอกเขาก็ยังทำงานได้ขายของได้
โอ้โห
ครับ
โอ้โหอยากจะฝากกำลังใจรวมไปถึงฝากอะไรบอกไปยังผู้บริโภคว่าที่นี่พร้อมแล้วที่จะเป็นทั้งจุดให้บริการและพวกเราได้ทำหน้าที่ในการไม่ยอมแพ้อย่างไร
ตอมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่กำลังต่อสู้กับวิกฤตนี้ให้ผ่านไปได้ด้วยกันทุกคนเลยนะคะ
ติดต่อทางไหนบ้างครับ
เป็น LINE Best RMUTI ค่ะ BESTRMUTI นะคะหรือว่าโทรมาได้ที่ 0949966442 ค่ะ
สะดวกทางไหนก็ติดต่อกันมาได้เป็นกำลังใจให้คนรุ่นใหม่กับกิจการที่วันนี้อย่างที่ไอตอมบอกต้องไม่ยอมแพ้และวันหนึ่งครับเราจะยืนอยู่ได้ในฐานะของผู้ประกอบการที่แข็งแกร่งแบบทั้งสองท่านวันนี้ขอบคุณสองท่านจาก Best Express มากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ช่วยกันหยุดโควิด -19 โดยการล้างมือสม่ำเสมอด้วยสบู่และน้ำหรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัย ไม่ร่วมกิจกรรมที่มีคนหมู่มาก หากไอเป็นไข้อ่อนเพลียหายใจลำบากควรรีบพบแพทย์
สถานการณ์โควิด -19 ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา เชื่อแน่เหลือเกินครับว่าคนออกจากบ้านไม่ได้ การกักตัวอยู่บ้านทำให้คนต้องติดต่อสื่อสารกันด้วยความยากลำบาก สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันกันสูงมากในพื้นที่ภาคอีสาน หนึ่งในนั้นคือธุรกิจ Express หรือว่าธุรกิจโลจิสติกที่มีการขนส่งสินค้า ระหว่างกันจากจังหวัดต่อจังหวัดจากเมืองสู่เมืองครับ วันนี้วิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์โอท็อปรวมไปถึงสินค้าบริการมากมาย มีการเชื่อมโยงโครงข่ายจากธุรกิจสำคัญ ก็คือเจ้าตัวธุรกิจ Express ธุรกิจนี้นะครับ วันนี้ผู้ประกอบการท้องถิ่นหลายรายเติบโตจากวิกฤตพลิกวิกฤตเป็นโอกาสในครั้งนี้ จะมาคุยกันครับว่ามุมมองของการสร้างโอกาส และการก้าวผ่านทุกวิกฤตในโควิด -19 ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้รับเกียรติจากคุณบริบูรณ์หยกอุบลหรือคุณเบสนะครับ เป็นผู้ประกอบการแล้วก็เป็นเจ้าของของ Flash Express แห่งนี้ด้วย สวัสดีครับคุณเบสครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ขอบุกมาถึง Flash Express เลย
ครับผม
ถ้าจะพูดถึงนิยามความเป็น Flash Express เนี่ยความโดดเด่นคืออะไรฮะ
ก็เป็นเรื่องของราคาค่อนข้างถูกครับผม
อันนี้มาโดดเด่นเลยราคา
ใช่ราคาถูกแล้วก็ส่งไวครับ
ถูกและไว
ใช่ครับผม
ภายในเวลาเท่าไหร่เอ่ย
ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่นะครับประมาณ1 วันครับแต่พื้นที่ห่างไกลก็ประมาณ2-3 วันครับ
ครับ อยู่ที่ระยะทางที่จะส่งด้วย
ใช่ครับ
ครับ ตอนแรก ๆ ที่เรามาเริ่มต้นประกอบการ
ครับ
เราเลือกธุรกิจนี้เพราะอะไรฮะ
คือตอนนั้นน่ะคนยังทำน้อย
อืม
ครับสาขาก็ยังมีน้อยครับ
ครับ
เราก็เลยเลือกที่จะทำก่อนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการขายของหน้าร้านตอนนั้นช่วงนั้นช่วงโควิดเนี่ยจะขายของค่อนข้างยาก
หน้าร้านถูกปิด คนออกมาไม่ได้ถนนหนทางนี่โล่งเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ โล่งมากครับปกติเส้นตรงเนี้ยหน้าร้านนะครับถ้าเป็นวันธรรมดาที่แบบไม่ใช่โควิดนะครับรถแน่นมากแต่พอช่วงโควิดรถหายไปเกือบหมดเลยครับ
ครับ ครับ ครับถือว่าร้างเลยนะฮะคนอยู่บ้านกัน
เพราะ ใช่ครับ
แล้วก็มีมาตรการเรื่องความปลอดภัย
ใช่
ไม่อยากให้คนออกจากบ้าน
ใช่ครับ
การที่หยิบเอาแบรนด์นี้ขึ้นมา เพื่อเป็นทางเลือกให้คนขอนแก่น
ครับ
เลือกจากอะไร
ถือว่าเราจับต้องง่ายอะครับ
อืม
ราคาไม่ได้สูงมากแล้วแบบคือถ้าเรามีเงินเก็บประมาณหนึ่งเราสามารถเริ่มธุรกิจได้เลย
อืม อืม อืม
พอเจอช่วงโควิดอย่างเงี้ย
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มันเกิดเยอะขึ้นมากครับเพราะว่าพอหน้าร้านต้องโดนปิด
อืม ครับ
ตลาดเปิดไม่ได้
อืมครับ
แต่เมื่อก่อนเขาต้องเปิดหน้าร้านขายเขาก็มาส่งอยู่นี่เป็น20-30ลังอย่างเงี้ยต่อวัน
อา อืม ครับ
ช่วงนั้นก็แม่ค้าออนไลน์อย่างเสื้อผ้าหลายๆเจ้าเหมือนกันที่ไม่สามารถขายหน้าร้านได้ตลาดปิดอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ก็จะมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
ในมุมมองของคุณเบสเนี่ย ธุรกิจนี้แน่นอนฮะ
ครับ
มือนึงเนี่ยยังไม่พอเลยนะฮะสำหรับผู้ประกอบการที่มีการแข่งขัน
ใช่ ใช่ครับ
การแข่งขันเป็นยังไงบ้างครับปัจจุบัน
เพราะเดี๋ยวนี้ค่อนข้างสูงครับ
ครับ
มันก็เริ่มเรียกว่ามีนอกจากแบรนด์ตัวเองเนี่ยที่มีหลายสาขาแล้วก็ยังมีอีกหลายเจ้าด้วย
แข่งต่างแบรนด์แล้วก็แข่งในแบรนด์ด้วย
ใช่ครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นเรามีเคล็ดลับที่ดึงใจคว้าใจลูกค้าให้กลับมาครั้งที่ 2 ที่ 3 ยังไง
คือเราเรียกว่าถ้าส่งกับเรานะครับเราสามารถเราติดตามให้ทุกชิ้นครับ
ติดตามยังไงฮะ
ของที่มีปัญหาอะไรก็ตามสมมุติว่าในกรณีที่ของหายหรือการส่งผิดที่
อา ครับ
อย่างเงี้ยเราติดตามให้ตลอดเราสามารถติดตามได้ผ่านระบบของเรา
เขาเรียกว่า support หลังการขายหลังการบริการก็จะมีอยู่
ใช่ มีอยู่ครับแต่ว่ามันจะทำได้เฉพาะเรียกว่า
ครับ
ทำได้ละเอียดขนาดนี้เฉพาะสาขานะครับหมายถึงว่าส่งกับต้นทางที่ไหน
อืม อ๋อแต่ละที่ก็จะทำไม่เหมือนกัน
คือถ้าส่งกับสาขาอื่นเนี่ยผมไม่สามารถเช็คให้ได้อย่างนั้นแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือที่ลูกค้ามาใช้บริการบ่อยอย่างเงี้ยที่บอกว่าส่งของให้ลูกหลานนะฮะ
ครับ เออ
ทำไม่เป็นนะครับบางทีบางคนแพ็คของไม่เป็นแต่ว่าเราก็แพ็คให้ฮะ
ครับ
มีตุ๊กตามีอะไรมาเต็มไปหมดเลย
อยากจะส่งแต่ไปไม่หากันไม่ได้
เดินมาหาเราครับแล้วเราก็แพ็คให้หมดเลยเขาก็ขอบคุณกันใหญ่ฮะ
เออ อืม
ของถึงมือลูกถึงมือหลานเขาดีใจกันใหญ่
โอ้โฮเป็นรอยยิ้มกัน
ใช่เขาก็เลยแบบว่าชอบ
อืม โควิดทำให้วันในการส่ง มันล่าช้าทางแฟลตมีปัญหานี้ไหมครับ
ครับ ก็มีบางเฉพาะบางพื้นที่ครับ
ครับ
มีเฉพาะบางพื้นที่แล้ว
ของเราเคยเจอไหมครับ
เจอนานนานที่สุดประมาณ 5วันที่เจอนะ
อืม 5 วันก็ถึง
ครับอันนั้นคือนานสุด
ครับผมก็แสดงว่าจากเราเนี่ยก็ของก็จะอยู่ประมาณ1วันได้ไหมครับ
ไม่ถึงวันครับ
ไม่ถึงวัน
ใช่ครับก็คือถ้ามาส่งเช้าเย็นนี้ออกผมขอยกเคสหนึ่งแล้วกันของกรุงเทพแล้วกันที่ราชเทวีที่ผมส่งไปเองนะ
อืม ครับ ที่ส่งจากขอนแก่นไปที่กรุงเทพ
ใช่ส่งวันเนี้ยพรุ่งนี้ถึงแล้ว
อืม พอเรามองดูถึงสภาพของโควิดที่คนอยู่บ้าน
ครับ
เบสคิดว่ามันเป็นวิกฤตหรือมันเป็นโอกาสสำหรับ Flash Express ครับ
มันเป็นโอกาสค่อนข้างมากครับ
ครับ
ทำให้คนอยากจะทำธุรกิจเรื่องการขนส่งพวกนี้มากขึ้น
อืม
เพราะว่า ผมก็คนหนึ่งอะนะ
ครับ
แล้วอีกผมเชื่อว่าอีกหลายๆคนก็แบบไม่อยากออกจากบ้านอะ
อืม
แล้วอยากจะมีของเข้าบ้าน
อืม
อย่างผมซื้อของไม่ว่าจะเป็นแฟบสบู่ยาสีฟันอะไรก็ตาม
เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ
ใช่ครับ
อืม
ผมก็ซื้อผ่านออนไลน์ทั้งหมด
ตอนนี้ออนไลน์หมดแล้วชีวิตเราไปผูกกับออนไลน์หมดแล้วอืม
ใช่แล้ว ใช่ส่วนอีกส่วนหนึ่งตอนนี้แฟลชก็ร่วมกับ Lazada ด้วย
ยอดการส่งเยอะขึ้นไหมครับในช่วงที่โควิด
ก็เยอะขึ้นนะครับ
อืม
จากช่วงแรกๆก็ร้อยกว่าชิ้นตอนแรกๆต่อวันฮะ
ต่อวัน 100ชิ้นต่อวันที่ทางแฟลตส่ง
ครับ ใช่ช่วงโควิดแรกๆเลย
มาถึง ใช่ครับ
แล้วพอคนเริ่มปรับตัวก็ขึ้นอยู่ที่ว่า300
อืม มันแตะถึง300
ใช่ครับ
โอ้คนพูดถึงเราในมุมมองของคนท้องถิ่นขอนแก่นยังไงบ้าง
ครับ คนเขาค่อนข้างชอบเราที่เราเป็นกันเองครับส่วนหนึ่ง
ครับ
อีกอย่างที่สองก็คือเรื่องของเรียกว่าความเร็วในการส่งและอย่างที่สามเรื่องการติดตามพัสดุให้
วันนี้ต้องบอกครับว่าธุรกิจเนี้ยเติบโตในมุมมองของเบสในฐานะผู้ประกอบการ
ครับ
ธุรกิจ Express มันมาสุดทางที่มันจะโตได้หรือยังครับของขอนแก่น
มันยังไปได้อีกครับ
ยังไงครับ
คืออย่างที่บอกว่าพอจากเจอโควิด
ครับ
ทำให้แม่ค้าออนไลน์เยอะขึ้น
อืม
ตอนนี้พอแม่ค้าเห็นเงินกันเยอะขึ้นนะฮะไม่ต้องมาเปิดหน้าร้าน
อา อีคอมเมิร์ซเยอะขึ้น
อืม
จากเดิมที่ต้องไปเช่าอาคารพาณิชย์นะฮะ
ครับ
ไปเช่าในเรื่องของตึกราบ้านช่องต่างๆ ไปขายออนไลน์กันหมด
ใช่
แล้วก็เป็นช่องโอกาส
ใช่ครับ
แล้วมันจะต่อยอดกับเรา
ลูกค้าอยากจะส่งของให้ถึงมือ
ครับ
ด้วยราคาที่ถูก
อา
ด้วยความเร็วที่เยอะครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแข่งกันทั้งเรื่องเวลาเรื่องการบริการเพราะฉะนั้นการโตเนี่ยมันโตในเรื่อง
ใช่
quality เรื่องคุณภาพได้หมด
ใช่ครับ
ครับผมบริการเนี่ยอาจจะสูสีกันแต่การติดตามผลบริการหลังการขายเป็นหัวใจสำคัญพอสมควร
ครับ ครับ ใช่
ครับผมคนขอนแก่นปรับตัวเยอะไหมครับหลังโควิดที่มันผ่อนคลายมาถึงระยะ4แล้ว
ก็ปรับตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับพอโอเคหน้าร้านเปิดได้
อืม ครับ
การไลฟ์มันน้อยลงก็จริงแต่ว่าก็ยังมียอดมาเรื่อยๆอยู่นะครับ
อา ครับ
ก็คือถึงแม้ว่าการขายออนไลน์อาจจะน้อยลงบ้าง
ครับ
แต่ว่ายอดมายังมาเรื่อยๆอยู่
อืม
ก็ในเรื่องของอย่างพัสดุที่มาส่งอย่างเงี้ยครับลูกค้า
อา
ลูกค้าที่มีพัสดุจำนวนมาก
ครับ
เราจะให้ add ไลน์กับร้านเราไว้เลย
add ไลน์ไว้ขั้นตอนก็จะน้อยลงยังไงต่อฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ add ไลน์เสร็จถ่ายรูปพัสดุทั้งหมดครับ
ครับ
ถ่ายรูปพัสดุทั้งหมดที่ว่าจะส่งกี่ชิ้นมีอะไรบ้าง
อืม ครับ
มีโอนกี่ชิ้นมีเก็บเงินปลายทางกี่ชิ้นให้แจ้งมาในไลน์ทั้งหมดเลยพอเรารับของมาเสร็จใช่ไหมครับคีย์ข้อมูลให้เสร็จทุกอย่างเราส่งเลข
ครับ ครับ อืม
track กลับไป
ครับ
ให้เขาเขาก็จะโอนเงินกลับมา
ทุกอย่างจบ
จบก็อีกส่วนหนึ่งครับก็คืออย่างกรณีที่ลูกค้าของเยอะมากๆเขามีมอไซค์อย่างเงี้ยแต่เขามาไม่ไหว
อืม เออยังไง
เราก็ออกไปรับ
มีบริการไปรับถึงที่ด้วย
ใช่ก็ออกไปรับเองเนี่ยแหละครับ
ใกล้ไกลแค่ไหนฮะที่ไปบริการ
ก็โดยประมาณก็คือดูจำนวนกล่องก็คือถ่ายรูปส่งมาเลย
อ้อ
ว่ามีประมาณกี่กล่อง
อืม
สมมุติว่าไซส์อย่างเงี้ยประมาณสัก3กล่องก็ออก
โอมาไม่ไหวแน่นอนมอเตอร์ไซค์
ครับ
ครับ
ออกไปได้เลยทีนี้
อืมครับผมเรื่องวัตถุ material ต่างๆพวกกล่องพวกนี้ราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ในส่วนของผมที่เอาเข้ามาเองนะครับก็จะค่อนข้างถูก
ครับ อาจจะเป็นโซนนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้ในส่วนของแฟลชก็ซื้อมาด้วยว่าเอามาไว้บริการลูกค้าด้วยเผื่อลูกค้าต้องการใช้ของแบรนด์แฟลชเลยครับ
อ่า สำหรับ แบบนี้หรือถ้าใครอยากจะย่อมเยาลงมาหน่อย
ใช่
แต่เรื่องความปลอดภัยเรื่องความบุบสลายก็เรียกได้ว่า confirm แน่นอน
confirm แน่นอนครับ
เรื่องของการ protect นะครับทุกวันไหมฮะ
ครับ เปิดจันทร์ถึงเสาร์ครับ
จันทร์ถึงเสาร์อยู่วันอาทิตย์ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับเบส
ใช่ 9:30ถึง6 โมงเย็นฮะ
โอ้โหเกือบทั้งวันเลยมองธุรกิจเนี้ยต่อไปยังไง
ยังไงก็โตครับตอนนี้
ยังไงก็โตเลยแหละฮะ
ใช่เพราะว่าชีวิตคนมันเปลี่ยนครับ
ครับ
คนพอเจอวิกฤตของโควิดเข้าไป
อืม
การสัมผัสเริ่ม
อืม
น้อยลงเพราะว่าคนเริ่มกลัวมากขึ้น
อืม face to face เริ่มน้อยแล้ว
ใช่
อืม
มันทำให้คนอยากจะส่งเยอะขึ้น
และหวังที่อยากจะทำอีคอมเมิร์ซให้มันเป็นพื้นที่แห่งการเข้าถึงมากขึ้น
ใช่ ใช่เพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราจำเป็นต้องส่งแพงเพื่อที่จะให้ถึงไว
อืม
ใช่ไหมครับเมื่อก่อนนี้
ต้องแพงถึงจะถึงเร็วอันนี้เป็นความคิดที่ติดเป็นค่านิยมฮะ
ใช่ ใช่
มองถึงตรงนี้แล้วครับอยากจะฝากอะไรไปถึงผู้ประกอบการที่วันนี้ฟ้ามันอาจจะหม่นๆหน่อยแสงมันเริ่มมาแล้วฮะแสงสว่างรอเราอยู่ที่ปลายอุโมงค์
ครับ ครับ
และ Flash Express เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการคนท้องถิ่น
ครับ
ที่ยืนอยู่กับวิกฤตนี้
ครับ
แค่3เดือนแต่วันนี้เรากำลังจะบอกอะไรต่อผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่เรียนเชิญไปเลยครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วธุรกิจมีโอกาสเสมอครับตอนนี้มันอยู่ที่เราเปิดใจหรือปิดใจเรามากกว่าถ้าเราเปิดใจเรามองหาโอกาส ผมว่ามันหาทางออกได้เสมอครับส่วนหนึ่งของออนไลน์ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับเราอยากให้ศึกษาข้อมูลก่อนในการที่จะทำการค้าขายทางออนไลน์นะครับ เพื่อที่จะได้เรียกว่าขายและมีกำไรไม่ขาดทุน บางคนขายอาจจะขาดทุนเพราะว่าลืมคิดถึงในบางส่วนเข้าไปนะครับมาปรึกษากับเราได้ครับเพราะว่าเราให้คำแนะนำในเรื่องการขายออนไลน์ด้วย ว่าอย่างเช่นเราจะขายราคาเท่าไหร่ดีเวลาเก็บค่าขนส่งจะเก็บเท่าไหร่ดีอย่างเงี้ยครับ มันจะได้ง่ายและมีกำไรในการไปต่อยอดธุรกิจของคุณด้วย
วิกฤตใหม่โอกาสก็ใหม่ด้วยครับต่อจากนี้ระยะยาวเราจะกำลังมองดูฟ้าหลังฝนที่จะสว่างมากขึ้นและโอกาสของคนอีสานจะเป็นโอกาสที่ทุกคนเข้าถึงได้ที่นี่คือจุดหนึ่งเท่านั้นนะครับที่เรามาพูดคุยในเวลาสั้นๆที่จำกัดนี้แต่ผมเห็นแรงบันดาลใจหลายสิ่งอย่างจากผู้ประกอบการคนนี้ครับว่าต่อจากนี้ไปไม่ว่าฝนจะหนักแค่ไหนเราจะยืนอยู่ด้วยความมั่นคงและนี่คือ Flash Express ที่เราได้คุยกันขอบพระคุณเบสมากครับ และทั้งหมดคือรายการทีวีอีสานรวมใจสู้ภัยโควิด -19 ประจำวันนี้ครับ วันนี้ผมภานุพงษ์ชัยนาพันธ์พร้อมทีมงานทั้งหมดต้องลากันไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ